ตะซืนลงคลิปไข่อยากกินข้าวฟืนฉันนะสิฉันนะสิคนดูเป็นเจ็ดแสนปลายโอ้ทุกคน สุมาตะเจ้ามาดูอะอย่างปะล่ำปะเหลือ คือในคลิปมันแบบมีอะอย่างเลยทุกคนมีกะข้าวฟืนข้าวฟืนขาวอย่างเอี้ยเจ้า แล้วก็กินจิ้มกับน้ำจิ้มข้าวฟืนเนี่ยในคลิปแบบมีอะอย่างเลย แต่คนอย่ามาดูนักใต้นักว่า แต่เวลาคลิปไหนที่ข้าเจ้าตั้งใจยะอีนะคนบ่พอบ่ดูเนอหยอดขึ้นกำปันสองปัน แต่คลิปที่บ่ได้ตั้งใจยะอี คนดูซ้ำนักเหี่ยวอ่ะโอ้ยข้าเจ้าก็งงขนาดกับระบบของ ติ๊กต็อก แตกตึกนี่เนอะมาวันนี้ก็เลยมาย่าข้าวฟืนแหมรอบเนี่ยทุกคนเห็นข้าวฟืนวันนี้ก็เจ้า โอ้แบบอีแหละก็คือข้าวฟืนขาวที่ถูกต้องแบบอีแหละคืออร่อยทุกคน อย่างแรกนะเจ้าดูจากสีของข้าวฟืน อย่างที่สองดูจากความเด้งความนุ่มของข้าวฟืน แบบอีละเจ้าล้ำล้ำสุดยอด ส่วนน้ำจิ้มข้าวฟืนก็ตามสูตรไผสูตรมันเลยเนอะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีอันนี้แหละเจ้าพริกขั่วกระเทียมเจียวพริกขิง งาตำถั่วดินตำเกลือผงนัวซีอิ๊วและที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คืออันนี้ทุกคนข้าวฟืนขาวนะ จะต้องใส่ถั่วเน่าตัวใส่ลงไปในน้ำจิ้มบอกเลยว่าหม้อเข้ากันขนาดใครเคยกินข้าวฟืนขาวแล้วบอกบะล้ำต้องมาป้าน้ำจิ้มสูตรนี้เจ้ารับรองว่าตี้ใจแน่นอน ทุกคนดูเนื้อข้าวฟืน นี่ละเจ้าถูกต้องที่สุดแบบอีละคือล้ำขนาดเนอะเจ้าจะอธิบายความล้ำความอร่อยของข้าวฟืนขาวอย่างใดทุกคนเพราะบางคนกินก็บอกว่าบ่ได้เลยบ่ล้ำ
แต่สำหรับข้าเจ้าแล้วจะกินจิ้มแบบอี้หรือแบบยำก็ลำไปเหียหมดเจ้า
ยามในอยู่เมืองตีไก่ก็ ว่ามีตีไลก็